อมกัน ห้า สี่ สามโจทย์มาค่ะ ยกเลยค่ะใครได้แล้วอ้าวน้องค่ะน้องอะไรคะลูกคำตอบคือ
น้องอันปันครับ
สามสิบสองมาดูกันสี่แปด
สามสิบสอง
เพราะอะไรถึงตอบสามสิบสอง
สามสิบสอง
มันน่าจะเป็นยกกำลังสอง
น่าจะเป็นยกกำลังสองสองกำลังสองสองกำลังสามสองกำลังสี่สองกำลังห้าอูฉีกไปเลยหรือใครมีแนวคิดอื่นคูณสองได้ไหมสี่คูณสองเป็นแปดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเก่งมาก เชิญทั้งกลุ่มมาด้านหน้า
ถูกต้องค่ะดังนั้นทั้งกลุ่มนี้ไปกดรหัส
มาเลยค่ะมาบอกพี่ค่ะ เร็วค่ะสี่ตัวค่ะ เดี๋ยวพี่เริ่มให้ใหม่ค่ะเริ่มค่ะ เรียงเรียง
เรียงแถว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 
เรียงแถวค่ะ เรียงแถวค่ะ
แถวทีละคนทีละคน
บอกพี่มาเลยค่ะ สี่ห้าหกสองไปต่อหลังค่ะ มาค่ะมาค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ เลขสามถูกแล้วค่ะ
ห้าเก้าสามศูนย์ค่ะ
ไปต่อหลังค่ะ
เวลาเหลือครึ่งแล้วครับ
หกเก้าสาม
เวลาเหลือครึ่งแล้วนะครับ
ยังค่ะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดแปดหนึ่ง เฮ้ย
เอาละ
หกเก้าสาม หกอะไรลูก หกเก้าสามสี่ทุกคนมีติดต่อนะฮะแล้วแต่จะตอบเลย
เก้าเจ็ดสามสอง
เก้าเจ็ดสามสองเวลาจะหมดแล้วนะคะเวลาจะหมดแล้ว
เก้าเจ็ดสามหก
ยังไม่ถูก
เก้าเจ็ดสาม สอง
ยังไม่ถูกครับเวลาเดินไปเรื่อยทำไมรู้เปล่า
เก้าเจ็ดสามเก้า
เลขไม่สามเลขไม่สามสีแดงมาเร็ว
สามห้า
ยังยัง
เก้าเจ็ดสามหนึ่งค่ะ
หมดเวลา นะครับยังไม่ได้
คะแนนว่ายังไม่ได้คะแนนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่แผ่นลิโดนะฮะมาดูที่แผ่นลิโดข้อเลเวลต่อไป
คะแนนไป
เอามือจับหู
นะครับจับไว้นะ
ถ้า ถ้าเห็นโจทย์แล้วได้แล้วยกมือเลยโอเคไหมฮะเห็นโจทย์แล้วถ้าได้แล้วยกมือเลยแต่อย่าเพิ่งตอบ ถ้าพร้อมแล้วโจทย์มา อ่ะน้องคนนี้คนแรกพี่หมอตอบเท่าไหร่ลูก หก หกเดี๋ยวเราจะมาลองกดดูว่าหกจะถูกไหม หกจะถูกไหมแนวคิดขอฟังแนวคิดหน่อยได้ไหม
สองคูณสองได้สี่สี่บวกสองเป็นหกค่ะ
ทำไมหนูถึงทำสองคูณสองก่อนคะ
เพราะว่าถ้ามีบวกกับคูณก่อนเขาให้ทำคูณก่อนค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนด้วย มาทั้งแถวเลย มา มาทั้งแถวเลย รอลุ้นนะ รหัสจะไม่ใช่อันเดิมนะลูก